สวัสดีค่ะครัวครูนานะคะ วันนี้ครูนาจะมาทำข้าวมันแกงกันค่ะ ข้าวมันแกงเนี่ยก็เป็นอาหารท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อนๆภาคอื่นเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดแล้วก็ทานแล้วอร่อยมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆทางภาคอื่นหรือว่าจังหวัดอื่นที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คุณอาก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เพื่อนๆสามารถเสิร์ชดูได้นะคะ เพราะว่ามีอยู่หลายร้านนะคะที่ดังๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ เริ่มตั้งแต่เนื้อวัวค่ะ วันนี้คุณอาจะแกงเนื้อวัวนะคะ แต่ ถ้าไม่มีเนื้อวัวเนี่ยเพื่อนๆสามารถแกงเป็นไก่ก็ได้ค่ะ กุ้งก็ได้หมึกอะไรได้หมดเลยค่ะ ต่อมาพริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงเฉพาะนะคะสำหรับใช้ในการทำข้าวมันแกงค่ะ คุณอาก็ได้การสนับสนุนมาจากร้านพริกแกงก้าแวค่ะ เป็นพริกแกงใต้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูได้นะคะ เดี๋ยวคุณอาจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ค่ะ กะปิ น้ำตาลทราย เกลือ หอมแดงซอย น้ำกะทิสำหรับหุงข้าวมันค่ะ ข้าวสารดอกอ้อค่ะ ข้าวสารดอกอ้อเนี่ยก็จะหน้าตา ลายลายแดงๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีข้าวสารดอกอ้อเนี่ยก็จะใช้เป็นข้าวสังหยดก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีข้าวสังหยดแล้วเนี่ยก็เอาข้าวสารธรรมดาก็ได้ค่ะ หุงได้เหมือนกันค่ะ หางกะทิค่ะ แล้วก็สุดท้ายหัวกะทินะคะ สำหรับอัตราส่วนนอกจากที่ขึ้นกราฟิกไว้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปกดดูที่คำอธิบายใต้คลิปได้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการหุงข้าวนะคะ คุณอาก็จะเอาข้าวสารที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ วันนี้นะคะ คุณอาจะมาหุงข้าวมันแกงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ซึ่งหุงง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเป็นที่ร้านหุงเนี่ยเขาก็จะนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีขั้นตอนวิธีการที่มากกว่านี้นะคะ จากนั้นใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ต่อมาใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ เป็นน้ำกะทิที่ใช้ทั้งหัวแล้วก็หางนะคะ ผสมกัน คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ปริมาณก็เหมือนกับตอนที่เราหุงข้าวปกติเลยค่ะ เมื่อใส่น้ำกะทิลงไปแล้วนะคะต่อไปก็เอาไปตั้งในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะแล้วก็กดหุงแบบปกติได้เลยค่ะ ใส่ ข้าวลงไปนะคะแล้วก็ปิด แล้วก็หุงไปเหมือนกับหุงข้าวปกติเลยนะคะระหว่างที่เรารอข้าวสุกเราก็จะมาทำแกงเนื้อกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่หัวกะทิลงไปในกระทะนะคะ หัวกะทิค่ะ ต่อมาใส่พริกแกงลงไปค่ะ คนให้พริกแกงละลายนะคะ จากนั้นใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็คนให้กะปิละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะรอให้ น้ำแกงเดือดค่ะ เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนะคะใส่เนื้อลงไปค่ะ แล้วก็ต้มไปสักพักนะคะให้เนื้อเปื่อยค่ะ จากนั้นใส่เครื่องปรุงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เกลือค่ะ ตอนนี้แกงของเราก็เดือดแล้วนะคะแต่ว่าดูที่เนื้อยังไม่เปื่อยนะคะ เดี๋ยวแกงต่อไปนิดนะคะ ให้เนื้อเปื่อยดีแล้วค่อยใส่หางกะทิลงไปค่ะ เมื่อแกงเดือดไปสักพักแล้วนะคะก็ใส่หางกะทิลงไปต่อค่ะ แล้วก็รอให้เดือดอีกรอบนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้แกงของเราเสร็จแล้วนะคะ หลังจากปรุงรสแล้วเนี่ย รสชาติก็ควรจะเป็นหวาน เค็ม แล้วก็เผ็ดนะคะ หรือใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้าวมันแกงสไตล์ครัวครูนาค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปทำตามได้นะคะ